ตัวละครซันจิเงื่อนไขาการปลดล็อกเคลียร์โหมดเนื้อเรื่องเกาะลาบ斯าสต,ตอนที่หนึ่งท่าคอมโบ

ท่าโจมตีพิเศษ 俺たちも行こう、ルフィを邪魔するやつらを通すぞ決勝どうすればルフィの覚悟頼んだぜバージュスバージュスショット

ตัวอย่างตอนเล่นสำหรับตัวละครซันจินะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นแล้วสนุกมากนะครับเพราะว่าพี่แกเตะโหดจริงๆฮะซึ่งในท่าการคอมโบของซันจินั้นนะครับจะแบ่งออกเป็นครึ่งๆเลยนะครับนั่นก็คือมีภาพื้นเนี่ยสีท่าท่ากลางอากาศในสี่ท่าแล้วในท่ากลางอากาศเนี่ยคือโหดมาก ถ้าเกิดว่าเราเตะไอตัวภารกิจนะครับจนกรอบมันแตกแล้วงัดขึ้นไปกลางอากาศได้เนี่ยรับรองว่าต่อยาวๆจนตายกลางอากาศแน่นอนครับไม่มีโอกาสได้เหยียบพื้นชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนในท่าพักพื้นก็เก็บลูกกระจอกได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่ต้องพึงระวังนะครับคือซันจิเนี่ยเวลาเขาเบ่งพลังนะครับตัวเขาเนี่ยจะลอยอยู่กลางอากาศฉะนั้นไอชุดคอมโบที่เรากดต่อหลังจากนั้นนะครับมันจะกลายเป็นแอร์คอมโบให้แบบอัตโนมัติซึ่งแน่นอนว่ามันจะโหดมากเวลาเราเจอตัวภารกิจนะครับแต่มันจะมีปัญหากับการเกก็บลูระจ ผมเลยจะแนะนําว่าให้ปิดเปิดเกตเอานะครับก็คือเวลาเราเจอตัวภารกิจเนี่ยเบ่งพลังแล้วจัดก,การมาเลยครับรวดเดียวจบนะครับหลังจากนั้นปิดเกตเบ่งพลังแล้วลงมาเคียร์ลูกกระจอกต่อเพราะไม่งั้นตัวละครลอสันจิเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของ,ของการเก็บจำนวนลูกกระจอกให้ได้เอสนั่นเองนะครับก็คือใชิธีปิดเปิดเกตเอาจะได้สมดุลน,นะครับ ส่วนซันจินั้นเขาจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับตามคาแรคเตอร์ในการ์ตูนเลยนั่นก็คือเขาจะไม่โจมตีผู้หญิงนะครับฉะนั้นเวลาฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องหรือว่าโหมดล่าสมบัติก็ตามเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงตัวซันจิเนี่ยเตะแล้วจะกระตุกนะครับฉะนั้นก็อาจจะมีปัญหาตัวนี้นิดนึงก็ต้องทําใจครับผมก็ไม่รู้แก้งไงครับวิธีนี้ผมเคยใช้แบบถ้าการโจมตีพิเศษแบบค่อยๆต่อไปอะเออแต่มันเสียเวลาอยู่ดีครับเอาง่ายว่าต้องทําใจนะครับเวลาเจอภารก แนะนำว่าก็อย่าใช้ซันจิแล้วกันนะครับเลี่ยงๆไปแล้วก็ตัวละครของซันจินะครับในเรื่องของการแด๊ดเนี่ยก็คือถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องตอนแรกๆนะครับตัวละครของซันจิเนี่ยเขาจะแด๊ดแบบกระดึบกระดุบนะครับแต่ถ้าเราเคลียร์เนื้อเรื่องโหมดโลกใหม่ตอนที่1ก็คือหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกลับมารวมตัวนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นไปถ้าเรานะครับเปลี่ยนสกินเป็นรูปแบบของโลกใหม่หรือว่าเป็นชุดแต่งงานหรืออะไรก็ตามที่ต่อหลังจากนั้นนะครับ ตัวของซันจิเนี่ยจะสามารถแดกคางได้ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของสกินหน้ากากโซบะนั่นเองคือผมเนี่ยเป็นพวกที่สั่งซื้อก่อนเกมวางจําหน่ายนะครับพูดง่ายๆคือ Cle ีอ e o r d e r ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็แถมมาให้เป็นโบนัสนะครับถ้าเกิดใครที่ซื้อเกมมาแล้วแล้วมันไม่มีนะครับก็ให้รอตัวเกมเนี่ยอัปเดตต่อไปว่าเขาเนี่ยจะปล่อยให้โหลดฟรีหรือว่าเอามาขายนะครับก็ต้องรอดูกันอีกทีก็จะเหมือนชุดของพวกโอนามิครับก็คือเป็นพวกสําหรับีออ o r d e r นั่นเอง เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับไปดูตัวอย่างการเล่นของสันชิกันต่อเลยดีกว่าครับ いいな手加減にしてやれなくて後でお前の好物作ってやるよ無理わらの一致どこなん強くなっていくの助かった A を言うナようはもう疲れた全部お前に任せていいか 俺が悪いなぁ手加減してやれなくて後でお前の好物作ってやるよ <laughs> まあまあだ油断もせずやる俺を怒らせるな俺を怒らせた 誰が怪人じゃ撃てろ草殿急いだ方がよさそうね行くわよジェイマダブルシックス エブリッジがトリエット・ー・ートルお前にやられるとは思ってもみなかった海でコックに逆らうことは自殺に等しい行為だってことを覚えとけまだじゃその程度では満足できぬメディーは巻き込まれてねえな 麦わらの道どこまで強くなっていくの助かったわありがとう私と一緒に戦ってくれるの変わるためね30

れに向かっててくさり飛ばれいあんな思い出 ขอสารภาพตรงๆเลยว่าพอใส่สกินหน้ากากโซบะนะครับกับอัปเกรดแดดมาเต็มเนี่ยโอ้โหการเล่นตัวละครซันจิมันสนุกขึ้นเยอะมากๆๆเลยนะครับเอาไว้ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในตัวต่อไปนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับขอบคุณที่รับชมนะครับสนใจตัวละครไหนอย่าลืมดูเพิ่มเติมได้ที่เพลย์ลิสต์ของเกมนี้นะครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ